นี่นะครับผมจะพามาดูทุเรียนอบนะครับ คนที่ซื้อทุเรียนไปบอกว่าแข็งไม่ต้องเสียใจนะครับ ต่อไปนี้ เราก็เอาทุเรียนตัวนั้นน่ะ เข้าไปอบในไมโครเวฟสัก ยี่สิบ นาทีครับผม ยี่สิบ นาทีนี่ออกมานี่กินแบบโอ้โหสุดยอดโคตรอร่อยของความอร่อยนะครับ บางท่านก็อาจจะกินแบบทุเรียนทอดอย่างเงี้ย กินทุเรียนสดๆแล้วลองเอามาอบดูนะครับ โคตรอร่อยเลยนะครับ นี่ นี่คือเราอบออกมาแล้วนะครับ ตอนแรกจะเป็นแข็งแข็งแบบบีบไม่บีบไม่ลงเลยนะครับ นี่คือบีบไม่ลงเลย เขาบอกโอ้ทุเรียนแข็งไม่เอาไม่เอา มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ คือขอให้เนื้อมันเหลืองๆอย่างนี้ก็โอเคแล้ว นี่นะครับ เราไปอบมาแล้วนี่เห็นไหม เวลากดแล้วบุ๊บเลยเห็นไหมบุ๊บบุ๊บลงเลยนะครับ นี่อบกินเองที่บ้านนะครับ นี่โอ้โหดูเนื้อครับ ดูเนื้อ เนื้อเหลืองอลามเลย ตอนแรกเขาบอกว่าทุเรียนแข็งนะครับ ไม่ต้องเสียใจไม่ต้องเอาไปทิ้งไปอะไรนะครับ เอาไปเข้าตู้ไมโครเวฟอบได้กินได้เลยนะครับนี่ทำไฟสักประมาณสัก หนึ่งร้อยแปดสิบก็ได้นะครับ คือเราอยากให้มันเร็วก็จะออกมาเนื้อเหลืองๆอย่างนี้เลยนี่นะครับ อบเนี่ยสุดยอดเลยนะครับ นี่เพิ่งเอาออกจากตู้อบนะครับ ตู้อบมา ก็ลองลองดูนะครับ ลองทำดูนะครับ ถ้าเจอทุเรียนแข็งไม่ต้องเสียใจนะครับ เอาไปเข้าตู้อบไมโครเวฟได้เลยนะครับ แล้วท่านจะกินทุเรียนแบบอร่อยนุ่ม หวานมัน สุดยอดมากๆเลยนะครับ นี่ลองลองทำตามที่ผมแนะนำดูนะครับ ถ้าใครที่ซื้อทุเรียนไปแล้วบอกว่าแข็งกินไม่ได้นะครับ ก็ลองเอาไปเข้าตู้ไมโครเวฟดูนะครับ แล้วจะรู้ว่า โอ้โห สวรรค์มีจริงนะเนี่ยนะครับ สวรรค์มีจริง สวรรค์มีจริงนะครับ นี่นะครับเนี่ยเออโอเคนะครับ ลองไปทำกันดูนะครับ อยากจะกินให้ดูจังเลยว่าอร่อยขนาดไหนนะครับ อืมอืมเนื้อนุ่มอร่อย โอเคนะครับ เดี๋ยวยังไง คลิปหน้าเราจะมาทำผลงานที่อร่อยอร่อยมาให้ชมอีกนะครับ ถ้าใครได้เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ช่องปลากะพง มิวสิคโกลด์นะครับ นี่ไม่ว่าจะเป็นเลขเด็ดเลขดัง ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนนะครับ อยากได้โชคได้ลาภก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ